กลับมาในช่วงสุดท้ายของการตั้งวงคุยวันนี้นะครับ เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเราก็ได้เห็นถึงความน่าสนใจของชุมชนในแถบนี้นะครับ และขณะเดียวกันเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมา บางครั้งก็นำมาซึ่งสิ่งที่ดีๆ แต่บางทีก็เกิดปัญหาบางปัญหาขึ้นมาเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวและการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเนี่ยโดยโดยเร็วนะฮะ อย่างที่เมื่อสักครู่อาจจะยกเรื่องของอาการสร้างลานจอดรถหรือการทุบทำลายบางส่วนบางพื้นที่นี่ตรงนี้มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมาไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วในขณะนี้ของวัดกัลยาณมิตรเองนะครับก็ที่เป็นข่าวหรือว่าเป็นปัญหาอยู่ก็คงจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับที่ที่พูดนะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะได้มีที่จอดรถขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่างอาจารย์ธีนันท์เคยบอกก็เหมือนกับเป็นดาบสองคมหรือเปล่าก็อาจจะมีการทำลายบางส่วนหรือบางอย่างไปอย่างเช่นของ หน้าวัดกัลยาณมิตรเองเนี่ยจริงๆตั้งแต่ผมเด็กๆมาเนี่ย ในวันออกพรรษาหรือวันที่เราไป ตักบาตรเทโวนะครับอันนี้ก็จะมีเขามออยู่สองข้างทางเดินอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วยังจำได้จนปัจจุบันนี้เลยว่าระหว่างที่เราไปตั้งโต๊ะรอที่จะใส่บาตรอย่างนั้นเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมของ
ครับ
ดอกโมกนะครับที่ที่อยู่ในเขามอแล้วมันก็จะเป็นต้นโมกที่เรียกว่าอะไรเป็นเป็นแคระเหมือนเป็นทำเป็นบอนไซหรืออะไรอยู่ประกอบกับกับกับตัวเขามออันนั้นนะครับซึ่งอันนั้นก็ก็สูญหายไปนะครับแต่เราก็ได้ลานจอดรถที่เพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ บอนไซ อืม
ก็จะมีลักษณะนี้หรือเหมือนกับเอ่อเป็นกุฏิเก่าๆจริงๆเลยที่เป็นกุฏิที่เป็นไม้นะครับอันนั้นก็จะสูญหายไปเพราะถ้าถ้าถามในตัวผมเองผมก็ยังคงชอบเอ่อความความเก่าหรือความเป็นอดีตอยู่
ครับ ทางสถาปนิกมองอย่างนี้ใจหายไหมฮะ
คือส่วนตัวแล้วผมผมผมใจหายมากเพราะว่า ทำงานเรื่องนี้แล้วก็แล้วก็มันเป็นสิ่งที่พอเขาพูดกันแล้วเราไม่มีโอกาสได้เห็นในสิ่งเรื่องในอดีตซึ่งจริงๆมันมันเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองเงี้ยแล้วพอผมมาบอกอ้าวมันมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมันหายไปแล้วมันอะไรต่างๆ
อ๋อ ครับ
ก็มานั่งคิดมานั่งมานั่ง ใคร่ครวญเหมือนกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือจริงๆตอนนี้มันเร็วมากคือมันมีตั้งแต่ระดับใหญ่ลงมามีตั้งแต่ถนนอรุณอมรินทร์ตัดผ่านมาแบ่งชุมชนเป็นสองฝั่ง
ครับ
หลังจากนั้นมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการพัฒนาประเทศขึ้นมาอย่างเงี้ยครับคราวนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันมันก็เปลี่ยนไปแต่ว่า ผมก็นั่นอีกอีกนั่นแหละว่าถ้าเกิดว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากความจำเป็น และมันเกิดการตกลงกันได้ หรือว่าพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน มันเกิดดับไอ้ไอ้สองด้านที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมันได้เกิดขึ้นจากการ คิดร่วมกันหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่า
ครับ
บางอย่างมันอาจจะต้องหายไปไหม
อืม
ถ้าจำอันนี้มันจำเป็นกว่า
ครับ
แต่ที่ที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันก็คงเนื่องจากว่ามันไม่มีการพูดคุยกันตรงนี้หรือว่า
อืม
ฝั่งหนึ่งอาจจะไม่คิดว่าจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกัน
อืม
มันก็เลยไปสร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมา
หัวใจสำคัญคืออยู่ที่การมีส่วนร่วม ของคนในชุมชน เอ๊ะ ร่วมตัดสินใจด้วยหรือเปล่า ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เกิดขึ้น
แต่
วัดข้อดีข้อเสียที่มันเกิดขึ้นมา
คือ
ไอ้สิ่งต่างๆที่เราเคยเห็นมาแต่เล็กแต่เล็กแต่น้อยหายไปกับความทรงจำแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นแลกกับความสะดวกสบาย
อืม แต่ แต่นั้นนั่นก็ค่อนข้างเป็นเป็นอะไรอะความความมุ่งหวังของของพวกเราสุดยอดเหมือนกันว่าเอออยากให้มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ในความเป็นจริงโลกแห่งความเป็นจริงอะ
เออ
มันมันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นทุกทุกครั้งไปครับ
ในความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในอนาคตมีอุทาหรณ์เกิดขึ้นมาแล้ว ชุมชนมีวิธีการที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหมฮะ
ผมว่าตราบใดที่เราใช้คำว่าดาบสองคม ถ้าเรารู้จักคำว่าดาบสองคม ผมว่าผมมองผมมองในด้านดีนะครับว่าถ้าเรามองว่าดาบดาบคมเดียวนั้นน่ะเราจะฟาดฟันอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
เราจะใช้ฟาดฟันอย่างเดียวเลยแต่ถ้าดาบสองคมเราจะรู้ว่ามันมีผลกระทบกลับมาหาเราด้วยนะ
ครับ ลุย ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักไม่ว่าที่คุณบุญยนิตหรือว่าอาจารย์ปูนได้พูดถึงในคำนิยามคำว่าดาบสองคม เราเห็นได้เลยว่าทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านใดการเข้ามาการเข้าถึงของคนภายนอกเข้ามาเยี่ยมเยียนชุมชนก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน
อืม
การท่องเที่ยวก็เป็นดาบสองคม
ครับ
คือมีทั้งด้านดีและด้านลบเพียงแต่ว่าคงไม่ได้หมายถึงว่าด้านดีและด้านร้ายนะครับ
ครับ
ด้านดีและด้านลบ ในด้านลบเราก็สามารถที่จะถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วเมื่อสักครู่นี้ได้ที่อาจารย์ปูนได้พูดถึงว่าการมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็ไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนของกุฎีจีนเนี่ยไม่ใช่ชุมชนสันโดษอย่างเฉพาะแต่ละกลุ่มชน เป็นชุมชนสันโดษสันโดษร่วมกัน สันโดษร่วมกันคือต่างฝ่ายต่างก็อยู่กันอย่างสันโดษร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าในพื้นที่ของแต่ละชุมชนที่เราเรียกว่า boundary หรือพรมแดนเนี่ยมันไม่ได้ถูกขีดเส้นด้วยเส้นใดเส้นหนึ่งชัดเจนมันมันจะมีผมจะยกตัวอย่างเช่นกรณีของชุมชนมัสยิดกุฎีขาวหรือชุมชนกดีขาวเนี่ยแหละซึ่งแต่เดิมตอนต้นเราได้พูดถึงว่าชุมชนกุฎีขาวได้อาศัยอานิสงส์จากการเข้าสู่พื้นที่ต่างๆโดยอาศัยผ่านเขตปรกหรือเขตป่าช้าของวัดกัลยาณมิตรในอดีตจนกระทั่งมีถนนหนทางผ่าเข้ามานั่นแหละปัจจุบันในช่วงถ้านับถอยไปประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทางวัดก็สร้างแนวพื้นที่กั้นแต่ว่าพอสร้างพื้นที่กั้นในชุมชนก็มีโอกาสจะได้ใช้พื้นที่เขตปรกน้อยลง
ครับ อืม
แต่ว่ามีเส้นทางอื่นทดแทน
ครับ
เจตนาของพระท่านต้องการที่จะสร้างความสันโดษให้แก่หมู่ภิกษุ แต่ว่ามันก็มีถ้าคิดแต่หมู่ของพระหรือว่าแค่ของทางวัด วัดก็จะมีความรู้สึกว่าฉันทำเบื้องฉัน ฉันไม่ได้กระทบกับใคร
ครับ
แต่ถ้ามามองทางด้านของชุมชนหรือได้คิดร่วมกันแต่ชุมชนก็มีความรู้สึกว่าฉันได้ผ่าน
เออ
ฉันได้อาศัยผ่านแล้วก็เป็นก็เป็นความงามของชุมชนในย่านนี้ที่ผมถึงเรียนได้ว่าถ้าเราต้องคิดไม่ใช่เพียงไม่ใช่แต่เพียงว่าฟังเสียงชาวบ้าน
ครับ
แต่หมายความว่าร่วมกันคิดทั้งชาวบ้านและวัดหรือศาสนสถานต่างแต่ละที่รวมทั้งคิดร่วมกันด้วย
อนาคตมันจะต้องมีมากกว่านี้นะผมเดาได้เลยดูแล้วผมไม่เห็นมันก็ยังอยากมาในเชิงพาณิชย์การท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์เขาก็อยากจะมาคนที่อยากจะค้าจะขายก็มีคนที่อยากจะเปลี่ยนแอบเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ไปเป็นสิ่งที่มันดู modern modern อ่า modernize เนี่ยนะฮะแล้วก็จะได้เป็นท่องเที่ยวแบบทันสมัยไปมันก็ต้องมี มีความพยายามบ้างเนี่ยฮะของคนในชุมชน
มันจะมีคำหนึ่งที่เราใช้คำว่า social sanction นะ
ครับ
คือการที่ว่าการการต่อต้านจากสังคมเอง
ครับ
ที่คำหรูๆใช้คำว่า social sanction ก็คือการต่อต้านจากสังคมเองมันไม่ได้มีมีการ ออกมาประท้วงออกมา
ครับ
วิวาทกันหรือทะเลาะกันอย่างลงตัวอย่างให้เห็นว่ารุนแรงแต่มันมันเกิดมันจะเกิดจากการที่เขาปฏิเสธเขาไม่ยอมรับ
อืม
เพียงแค่ว่าเขาไม่ยอมรับคุณก็เดินเข้าไปเที่ยวในบ้านเขาไม่ได้แล้ว สมมุติว่าที่ เช่นกรณีของโบสถ์ในเวลานี้โบสถ์ทำพิธีมิสซาแต่เราคิดว่าเราจะเข้าไปเพื่อที่จะไปเที่ยวไปเยี่ยมโดยขณะที่เขาทำพิธีมิสซากันอยู่นั้นเขาไม่ตอบรับเราเราก็เข้าไม่ได้แล้วอันนี้คือเราเราที่ว่าเป็นเป็นคำพิพากษาจากสังคมที่อารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันไม่ได้แปลว่าอ้าฉันจะทำคุณก็เข้ามาแล้วกันแต่แปลว่าในเวลานี้คุณเข้ามาไม่ได้นะคุณต้องเคารพเรา
ครับ อืม ทางสมาคมสถาปนิกสยามไม่ใช่ว่าออกแบบมาว่าชุมชนพื้นที่จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เอามาอ้าวเอาไปทำไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เออ คือเนี่ยผมกลัวมากผมผมผมค่อนข้างระวังคือคือแน่นอนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างที่บอกเราใช้เด็กมาช่วยกันทำ
อืม
แน่นอนว่างานดีไซน์มันออกมาเนี่ยมันก็อาจจะออกมาแบบโอ้น่าสนใจหรือว่าอะไรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ภาพความเป็นจริงกับภาพในกระดาษเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันหรอกครับแต่ว่าเราจะทำยังไงที่เราก็พยายามลองทำดูก็ลองจำลองดูอย่างก่อนที่จะทำจริงอย่างตรงท่าน้ำวัดกัลยาเนี้ยมันเป็นการร่วมกันคิดอันนึงแล้วก็ทุกคนเห็นด้วยว่าน่าจะทำก่อนก็ลองเอาผ้ามาขึงดูแล้วก็ชุมชนจากที่ไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงพอมันมีการเปลี่ยนแปลงทำความสะอาดทาสีผนังใหม่แล้วก็มีลักษณะที่ต่อไปอาจจะเป็นหลังคาคอยช่วยในการเดินสัญจรเนี่ย เนี่ยเราก็รอดูเสียงตอบรับซึ่งมันมันออกมาในโทนที่ที่ดี
ครับ
นั้นเนี่ยในการทำจริงเนี่ยเราก็ต้องมาปรับดูว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยใช้งบให้
อ๋อมีแสดงว่ามีการออกแบบมีการมีการร่วมวางแผนร่วมออกแบบกัน
ให้เหมาะสม ใช่ ครับ
แล้วก็มีการทดลอง
ทดลอง
แล้วก็ฟังเสียงสะท้อนจากชุมชนด้วย
ครับ แล้วก็อาศัยกิจกรรมอันนึงเราเราใช้ศิลปะครับมามาช่วยช่วยนำทางเป็นเป็นสื่อในการให้คนเนี่ย
ครับ
เหมือนกับออกมาลองใช้พื้นที่หรือว่าให้เห็นมุมมองของมรดกวัฒนธรรมในชุมชนนอกจากตัวศาสนสถานแล้วพวกบ้านเรือนต่างๆตอกซอยที่มันมีความน่าสนใจเนี่ยให้มันเห็นขึ้นมา เนี่ยคืออย่างที่บอกมันเป็นบันไดครับมันไม่สำเร็จในวันนี้พรุ่งนี้แต่ว่าเราเราอยากเริ่มในในบันไดขั้นแรกเอออย่างน้อยให้มันมั่นคงแล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปมันก็จะไปของมันได้ ครับ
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 ยังต้องการความช่วยเหลือจากฝ่ายไหนอีกบ้างไหมฮะ
อืมผมว่าก็คือในส่วนหนึ่งน่าจะต้องเป็นส่วนของภาครัฐนั่นแหละครับ
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นหัวเรือหลัก
อืม
ที่ไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องของงบประมาณหรือสตังค์หรือเงินแต่หมายถึงว่าการที่ตัวภาครัฐจะเป็นหัวเรือในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้คือยอมรับ
ครับ ครับ อืม
การมีอยู่ของชาวบ้าน
ครับ
อืม
ยอมรับการมีอยู่
ต้องมองด้วยแว่นตาแห่งความเข้าใจ
ต้องมองอย่างแว่นตาแห่งความเข้าใจและต้องย้ำว่าไม่ใช่เงิน
ครับ
ผมย้ำว่าไม่ใช่เงินครับ
อืม ครับก็หวังว่านะจะได้เก็บรักษาสิ่งดีๆเอาไว้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่จะต้องปรับก็ต้องปรับแน่นอนในในการหมุนของโลกนะฮะเพราะว่าถ้าอยู่อย่างเดิมถือว่าก็ไม่มีอะไร
ครับ
ที่เป็นพลวัตสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาแต่สิ่งเก่าๆที่ดีๆจำเป็นที่ต้องเก็บไว้โดยเฉพาะเรื่องของคนวัฒนธรรมของคนในชุมชนวิถีชีวิตต่างๆ
ครับ
ก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากมายใช่ไหมครับแต่ว่า เปลี่ยนในทางที่ดีก็เอานะฮะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ที่ให้ความรู้แล้วก็ให้เราร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะครับวันนี้รายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดของเรานะครับคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับท่านใดที่อยากจะมาท่องเที่ยวในแถบนี้ก็สามารถที่จะมาได้แต่มาแบบ
ครับ ครับ
เรียนรู้นะครับมาแบบเชิงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ไม่มาทำลายสิ่งเดิมๆที่มีอยู่แล้วนะครับกลับมาพบกับพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ ชุมชนกุฎีจีน ชุมชนเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีในกรุงเทพมหานคร เป็นตัวอย่างของสังคมพหุลักษณ์ในบ้านเมืองไทย ที่ประกอบด้วยกลุ่มชนหลากชาติพันธุ์ หลากศาสนา อยู่ร่วมกันอย่างผสมกลมกลืน จนดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ภายใต้ความงามทางศิลปกรรมแห่งศาสนสถาน อย่างศาลเจ้าเกียนอันเกง โบสถ์ซังตาครูส มัสยิดบางหลวงหรือกะดีขาว และวัดกัลยาณมิตร รวมถึงวัฒนธรรมอาหารการกินของชนเชื้อสายโปรตุเกส เช่น ขนมฝรั่งกะดีจีน ก๋วยตั๊ด เหล่านี้เป็นสิ่งที่จูงใจให้ใครๆมาเยี่ยมเยือนย่านนี้ ในทางตรงกันข้าม เมื่อวัด ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในชุมชน กลับเหินห่างจากประชาชนรอบวัด มุ่งพัฒนาพื้นที่โดยขาดการสื่อสารและทำความเข้าใจ จนนำไปสู่การทำลายโบราณสถานและโบราณวัตถุ อันเป็นความทรงจำร่วมกันของคนในชุมชน หากวัดซึ่งเคยเป็นผู้นำทางปัญญาและจิตวิญญาณของชุมชน ยึดเพียงตัวบทกฎหมายในการบริหารวัดแล้ว ช่องว่างระหว่างบ้านกับวัด จะยังคงขยายกว้างขึ้น จนไม่อาจทำนุบำรุงซึ่งกันและกันได้อีก หรือนี่ใกล้จะถึงการสิ้นสุดแห่งยุคของพระสมณโคดมที่ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า ในช่วงปลายสมัยของพระองค์นั้นศาสนาจะเสื่อมถอยและสูญไปในที่สุด ก่อนจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในยุคแห่งพระศรีอาน